นี่ครับ นี่เรามา ใส่ปุ๋ยครับ ทำวงรอบ แต่งต้นนะครับแต่ละต้นของต้นอินทผลัม ให้เสริมแร่ธาตุนะครับ ให้ต้นมันแข็งแรงเพื่อเตรียมพร้อม รับกับฤดูกาลหน้า บางต้นเนี่ยก็จะมีหน่อออกมาเยอะเลย นะครับ ใส่ปุ๋ยที่เป็นที่ใส่ไปเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ฮะ ปุ๋ยขี้ไก่ข้อดีก็คือจะไม่มี ตัวด้วงอ่ะตัวด้วงแรดเนี่ยจะเกิดน้อย ถ้าปุ๋ย พวก ปุ๋ยขี้วัวเนี่ยก็จะ เจอด้วงแรดเกิดขึ้นมาง่ายนะครับจะส่งผลอันตรายต่อต้น ก็ ยังเป็น แนวทางทางเกษตร แบบอินทรีย์อยู่นะครับ ก็แต่งไป อันนี้เป็นแปลงทดลองนะครับ หลากสายพันธุ์ในนี้ก็จะมีประมาณสัก 7-8 สายพันธุ์นะ ต้นนี้ก็จะเป็น บาฮีฮะ เดี๋ยวพาชมนิดนึง ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น บาฮีเหมือนกันแต่มีหน่อนะครับ หน่อนี่ก็ทำหน่อดินนะ เนี่ยเอาดินมาใส่นะครับ <coughs> แล้วเดี๋ยว ปาด ทาน้ำยาเร่งรากแล้วก็หุ้มดินไว้ รอรากมันขึ้นก็ตัดหน่อไปได้จะเพิ่มโอกาสในการ รอดของหน่อเวลาแยก นี่ครับพอก็จะทำ แต่งต้นอยู่นะ อันนี้ โคน อันนี้ก็เป็นบาฮีเหมือนกันนะ เพราะในเยื่อนะครับ นี่เม็ดดาฮาน เม็ดดาฮานก็จะ มีหลายหน่อหน่อยต้นนี้ นี่ คอสังเกตง่ายเลยเม็ดดาฮาน หนามก็จะเหลืองดูหนามเลย หนามเหลือง ฤดูกาลที่ผ่านมาก็ ลูกออกมาดีแตก แทบไม่แตก รสชาติไม่ฝาดติดฝาดน้อยมาก แทบไม่ฝาดนะครับ ลูกจะเป็นสีส้มนะครับสีส้มโอรส ดูแลง่ายครับ เม็ดดาหาร นะครับกำลังแต่ง อันนี้จะเป็น <coughs> ฮายานี่นะ ตอนซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นซามานี่ลูกสีส้มนะแต่พอออกมาเป็นลูกแดงนี่ซื้อ เอามาจากหน่อนำเข้านะซื้อหน่อมา เนี่ยออกหลายหน่อเหมือนกัน ฮายานี่ โคเนซี่ก็มีนะฮะโคเนซี่ โดนด้วงกินไปแล้วก็ ขึ้นมาใหม่ อันนี้เป็นสกรู ก็มีหน่อหลายหน่อนะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็น กานามิแดงนะ มีหน่อขึ้นมาก็ประมาณสัก 11-12 หน่อนะ แต่นี้เป็นต้นตัวผู้เพาะเนื้อเยื่อนะ เยอะมาก หน่อเยอะจริงๆ แทบไม่ต้องซื้อตัวผู้เพาะเนื้อเยื่อเพิ่มเลยครับ ตอนนี้เป็นแปลงทดลองอยู่ที่อ่างศิลานะครับจังหวัดชลบุรี เราปลูกแปลงทดลองเรามีแปลงใหญ่นะครับอีกที่หนึ่ง นะครับแต่แปลงทดลองเนี่ยเราจะได้เปรียบเทียบสายพันธุ์นะ